กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม เอส ที สิบสี่ ในวันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อไอเดียธุรกิจที่กลุ่มของพวกเราต้องการทำค่ะ โดย product ของพวกเรานะคะคือ หมูแดดเดียวเคี้ยวมันค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะจะมี สาม ท่านดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตตีพระกูล สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธันวรัตน์ปิ่นทอง และ สาม รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อรสาจรูญธรรมค่ะ สมาชิกมี หก คนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายทศพรทองอยู่ สอง นางสาวสุดารัตน์ดีวงศ์ สาม นางสาววิภาดาทองทา สี่ นางสาววราพรเพ็งอารี ห้า นางสาวอุทัยวรรณคชายุทธ และ หก ดิฉัน นางสาวจิรัชยาเจนดง คณะครุศาสตร์สาขาเคมีและวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ คอนเทนต์นะคะจะมี หก ข้อด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง Pain Point สอง Solution สาม Customers สี่ Strength ห้า Revenue Streams และ หก Channels ค่ะ ในขั้นนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการคัดเลือกสูตรค่ะ ซึ่งได้มีการคิดสูตรและทดลองทำ โดยในรูปนี้นะคะจะเป็นสูตร Original และสูตรหม่าล่าค่ะ ซึ่งเป็นสองสูตรแรกที่กลุ่มของพวกเราได้ทดลองคิดค่ะ Pain Point หนึ่ง หมูแดดเดียวแข็ง สอง หมูแดดเดียวเก็บไว้ไม่ได้นาน สาม หมูแดดเดียวเหม็นหืน และ สี่ รสชาติหมูแดดเดียวที่น่าเบื่อไม่หลากหลายและจำเจค่ะ
Solution นะคะ หนึ่ง หมักทิ้งไว้ สอง ซีลบรรจุภัณฑ์สูญญากาศ สาม ล้างหมูด้วยน้ำส้มสายชู Customer อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ Strength หนึ่ง รสชาติที่หลากหลายและแปลกใหม่ สอง บรรจุภัณฑ์ที่สะดวกต่อการเก็บรักษา Channel นะคะก็จะมี หนึ่ง ไลน์ Official สอง Facebook สาม Instagram สี่ TikTok ห้า ร้านค้าเราจะแบ่งเป็นร้านขายส่งและฝากขายเพื่อแบ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ กลุ่มของพวกเรา เอส ที สี่สิบสี่ ขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้ค่ะ